สีม่วงโหสวย ก็คนที่ส่งน้ำแข็งก็บอกให้แม่ลงเดินมาดูข้างล่างนี่ เรานี่ต้องสไลด์ลงไปเนี่ย <laughs> ต้องสไลด์ลงไป ถ่ายต้นนี้สวยไหมเนี่ย ถ่ายไกลๆสวยไหม
แสงแดด
ไปลงกระไดนู่นแล้วมั้ง น่าไปลงกระไดดีกว่า
นี่ไง เก้าอี้เอ
ชิงช้านะ
ชิงช้าเนี่ย
โอ้โห ดูต้นนี้สิ นะ กลางคืนเขาเปิดไฟใช่ไหม กลางคืนก็ถ่ายได้อีกที เนี่ยสีม่วงดูใกล้ๆโหยสวย ไอ้ตรงนั้นน่ะขึ้นไปได้นะ
โอ้ยขึ้นบันไดไอ้กลมๆได้แล้วน่ะย่า
เดี๋ยวกลับไปต้องไปกินยาทายาก่อนถ่ายชิงช้าก่อน ที่แม่ใส่รองเท้าเข้ามา
ไปรับคุณ
ต้องอยู่นิ่งๆแล้วป่ะ
ใช่ หนึ่งสองสามเดี๋ยวนะนะอ่ะหนึ่งสองสาม
นี่ไม่ไหวแดดส่องหน้า
เดี๋ยว อีกรูปหนึ่ง เสร็จ ไปหาแพะดีกว่าย่า
ไป
เนี่ยแม่มาเดินตรงเนี้ยสวย
อ๋อ ถ้าสมมุติว่าคนที่จะเสียเงินเข้ามาดูก็เข้าทางนี้
นี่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  เดี๋ยวนะ
เดินตรงไหนอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะเรา นี่นี่แม่แม่เดินกลับมาก่อนถ่ายคู่ก่อน จะล้มไหมว่ากล้อง
อ๋อ
ติ๊กลบก่อน
หนึ่ง
ไปค่ะ ไปดูแพะกัน สวยงามมากทุกคน
เขาไม่ปล่อยมันออกมาเดิน
เดี๋ยวเราจะไปดูแพะกัน แล้วหาทางก่อน
อุดอุด แหละแหละ แค่นั้นนะ อุดอุด แอะอยู่ในกรง แล้วเราก็เดิน ไปทางนี้
อ๋อเขาปิดอยู่อ่ะไป ปิดอยู่ เราก็ต้องเดินขึ้นไปตรงนู้นแม่เดินขึ้นบันไดไม่ไหว แต่ติ๊กอยากขึ้นไปบนนั้นน่ะ
ก็นี่ไงออกทางนี้ไง ออกทางนี้ คนส่งน้ำแข็งก็บอกว่าให้ให้แม่เดินลงมา อันนี้มันอะไร
มาเดือนที่แล้วก็ยังแบบดอกไม้ยังไม่ขึ้นเยอะขนาดนี้เลยเนาะ
ต้นนั้นน่ะสวยมาก
นี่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 มามีจะขึ้นมาบนนี้ค่ะ นี่ สวยมากอะทุกคนดูสิ
เนี่ยเดี๋ยวถ่ายแม่สีม่วง
เมื่อเดือนที่แล้วมาดอกไม้ยังไม่ได้เยอะบานขนาดนี้ แม่รออยู่ข้างล่าง ให้ย่า
เออเนี่ยตรงนั้นสีม่วง
นี่จ้า ฮัลโหล ฮัลเล ฮัลโหล ฮัลเล นี่ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เรากำลังขึ้นหอคอยนะคะ อ้า
หอคอยวง
โอ้ยมันไม่ชันนะแม่
ฮะ
มันไม่ชัน ว้าว สวย วู้ฮู้ สวยมากเลย สวย
ขึ้นไปโน่นแล้วไม่ไหวหรอก
ถ้าท่านขึ้นตรงนั้นน่ะ แม่ต้องไปเนินไปตรงเนินนั้น เป็นไง
สวย เหนื่อยค่ะ เหนื่อยค่ะ อยากจะมานั่งสวยๆก็ต้องยอมเหนื่อยค่ะ
ตรงข้างบนน่ะเขามีให้อาหารแพะอาหารแกะอะไรอย่างเงี้ย แต่ให้ยังไงก็ไม่รู้เนาะ ยังไม่เห็นมีทางให้เลย
นี่ไง นี่ไงสะพานนี่ไง
แต่เขาปิดอะแม่
ก็คงจะแบบเปิดปิดได้เออ
เปิดได้อย่างเงี้ยใช่ไหม